คลิปนี้ผมก็จะรีวิว สาม แฟ้มนะครับ นั่นก็คือแฟ้มที่ ห้า แฟ้มคุณภาพผู้เรียน แฟ้มที่ หก แฟ้มการสร้างและพัฒนาสื่อ และแฟ้มที่ เจ็ด แฟ้มการวัดและประเมินผล จากนั้นผมก็จะนำเอาเอกสารเหล่านี้ไปแนบในภาคผนวกของวทสองของผมนะครับ ซึ่งเป็นฉบับจริงๆที่ผมจะนำไปอัปโหลดนำไปพ่วงกับ ว พี เอ และที่สำคัญก็จะแบ่งปันให้ทุกท่านเช่นเดิมนะครับ
สวัสดีครับ ช่องคุณหนึ่งมาเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ช่องคุณหนึ่งมาเลยครับ ไปชมเนื้อหากันได้เลยครับ
แน่นอนนะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของวยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ นั่นก็คือเป็นช่วงเก็บตกวทสองนะครับ เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลายเซ็นท่านผอ.นะครับ ยิ่งโรงเรียนไหนผอ.จะเกษียณ ยิ่งเป็นเดือนสุดท้ายจริงๆนะครับ หนึ่งในนั้นก็โรงเรียนของผมนะครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับ เราก็มาเริ่มที่แฟ้มที่ห้านะครับ แฟ้มคุณภาพผู้เรียนนะครับ เริ่มจากการดูไฟล์กันก่อนเลยนะครับ ครับนี่ก็คือไฟล์ทั้งหมดของแฟ้มที่ห้านะครับซึ่งผมก็จะเรียงกระดาษในแฟ้มนะครับ ตามที่ผมเรียงในโฟลเดอร์นี้เลยนะครับ ยังไงทุกท่านก็มาเปิดดูนะครับ เดี๋ยวตอนที่ผมเปิดแฟ้มนะครับ ผมก็จะย้อนมาเปิดไฟล์ที่ผมอยากจะนำเสนอให้ทุกท่านดูอีกครั้งนะครับ ไปดูแฟ้มกันทีละหน้ากันครับ นี่ก็คือปกนอกนะครับ จากนั้นก็เป็นปกในนะครับ ส่วนหน้าต่อไปนะครับ ก็จะเป็นแบบรายงานนะครับ อ้าว เดี๋ยวผมจะเปิดแบบรายงานในไฟล์ให้ทุกท่านดูแป๊บหนึ่งนะครับแบบรายงานก็จะอยู่หมายเลขที่สามนะครับ ตามในแฟ้มเลยนะครับ ในแฟ้มก็จะอยู่แผ่นที่สามนะครับ อ้าว เปิดดูสักนิดนะครับ นี่ก็คือแบบรายงานของแฟ้มที่ห้านะครับ คุณภาพผู้เรียนนะครับ ก็มีข้อกำหนดระดับคุณภาพแค่หนึ่งข้อนะครับ แต่หนึ่งข้อนี้โหดสุดนะครับ ถ้าตกนี้ก็คืองานงอกเลยนะครับ ดังนั้นห้ามตกโดยเด็ดขาดนะครับ แฟ้มคุณภาพผู้เรียนแฟ้มนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีข้อกำหนดระดับคุณภาพแค่ข้อเดียวนะครับ ผมก็ระบุหลักฐานอย่างชัดเจนนะครับ ว่าเอกสารที่ผมนำมาอ้างอิงนั้นมีอยู่สองเล่มนะครับ หรือสองชุดนั่นเองนะครับ ซึ่งรายละเอียดที่ว่าโหดสุดถ้าตกนี้งานงอกนะครับ ผมก็จะไม่ระบุจะไม่อธิบายซ้ำนะครับ เพราะนี่ก็คือการรีวิวแฟ้มนะครับแต่ถ้าท่านอยากศึกษานะครับ ท่านก็สามารถไปดูใน อี พี ที่ห้านะครับ และก็ อี พี ที่สิบหกนะครับ หรือ อี พี ที่สามสิบสอง และก็ อี พี ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ ผมทำเรื่องนี้ไว้ตั้ง สี่ อี พี สี่ คลิปนะครับ ท่านก็ลองไปเปิดดูนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ อ่า ก็เป็นลายเซ็นของผมนั่นเองนะครับ อ้าว ผ่านนะครับ แบบรายงานสรุปของแฟ้มที่ห้านะครับ เอาหน้าต่อไปนะครับหน้านี้ก็คือความหมายของแฟ้มที่ห้านะครับ เกี่ยวกับคุณภาพผู้เรียนนะครับ ก็จะมีความหมายระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับ เอาหน้าต่อไปนะครับ หน้านี้ก็เป็นที่ขั้นนะครับ ที่เขียนว่าคุณภาพผู้เรียนนั่นเองนะครับ เอาหน้าต่อไปนะครับ หน้านี้ก็ระบุระดับคุณภาพนะครับระดับห้าเลยนะครับซึ่งแฟ้มนี้ผมไม่สามารถควบคุมคะแนนของเด็กได้นะครับปกติแฟ้มอื่นๆนะครับผมสามารถควบคุมเอกสารของผมได้นะครับว่าผมจะเอาคะแนนกี่คะแนนคือส่วนมากนะครับแต่ละแฟ้มผมจะเอาแค่สามคะแนนหรือเรียกว่าระดับสามนั่นเองนะครับแต่แฟ้มนี้อยู่ระดับห้านะครับเอาหน้าต่อไปนะครับหน้านี้ก็เป็นที่ขั้นที่ระบุว่าหลักฐานร่องรอยประกอบการประเมินนะครับ เอาหน้าต่อไปนะครับหน้านี้เป็นข้อกำหนดระดับคุณภาพข้อที่หนึ่งนะครับจริงๆแฟ้มนี้ก็มีแค่ข้อเดียวนะครับแต่เป็นข้อที่โหดที่สุดนะครับสำหรับผมนะครับโหดที่สุดนะครับของแฟ้มนี้นะครับซึ่งเอกสารที่ผมนำมาอ้างอิงในแฟ้มนี้นะครับในข้อกำหนดระดับคุณภาพข้อที่หนึ่งมีทั้งหมดเจ็ดแผ่นนะครับอ้าวไปดูกันนะครับ แผ่นที่หนึ่งนะครับแผ่นนี้นะครับนั่นก็คือรายงานการปฏิบัติหน้าที่นะครับการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดนะครับปีหกสามนะครับเอาแผ่นที่สองนะครับอ่าแผ่นที่สองก็จะเป็นผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับที่ผมสอนนักเรียนปีการศึกษาหกสามนะครับทุกวิชาที่ผมสอนนะครับก็จะเป็นคะแนนนะครับอ่าก็จะเป็นคะแนนไม่ใช่เกรดนะครับ เอาแผ่นต่อไปนะครับแผ่นนี้ก็จะเป็น สรุปผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับก็จะเป็นเกรดนะครับแล้วก็จะเป็นการคำนวณนะครับว่าคะแนนทั้งหมดนะครับที่ผมสอนนะครับตีค่าออกมาแล้วได้กี่คะแนนก็จะโยงไประดับคุณภาพข้อที่ห้านะครับซึ่งผมก็พูดอยู่ในคลิปทั้งสี่คลิปนะครับที่ผมบอกทุกท่านไปนะครับท่านก็ลองไปเปิดดูนะครับและก็ไฟล์นี้แบบฟอร์มนี้ก็เช่นกันนะครับผมก็ได้แปะลิงก์แบ่งปันอยู่ในคลิปทั้งสี่คลิปเช่นกันนะครับเอาหน้าต่อไปนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นประกาศของโรงเรียนของผมนะครับในการกำหนดค่าเป้าหมายนะครับเอาแผ่นต่อไปนะครับก็เป็นรายละเอียดของการกำหนดค่าเป้าหมายของโรงเรียนนะครับเช่นป สาม นะครับเห็นไหมครับภาษาไทยค่าเป้าหมายคือร้อยละเจ็ดสิบคณิตศาสตร์ร้อยละเจ็ดสิบประมาณนี้นะครับหน้านี้ก็เช่นกันนะครับก็เป็นการกำหนดค่าเป้าหมายของโรงเรียนนะครับซึ่งผมก็เอามาแนบเฉพาะของป สาม ของผมนะครับจริงๆทั้งโรงเรียนมันก็จะมีเยอะนะครับทุกชั้นนะครับแต่ผมเป็นครูป สาม นะครับผมก็เลยเอาแค่ของป สาม มาใส่นะครับแผ่นนี้ก็เช่นกันนะครับนี่นะครับก็เป็นแผ่นสุดท้ายนะครับของประกาศนะครับจบแล้วนะครับ ข้อกำหนดระดับคุณภาพข้อที่หนึ่งนะครับเอกสารก็เอามาใส่แค่นี้นะครับน้อยๆนะครับแต่หนักนะครับอ้าวมาดูหน้าต่อไปนะครับอ่าหน้านี้นะครับก็เป็นหลักฐานอื่นๆนะครับร่องรอยอื่นๆนะครับที่ผมเอามาแนบนะครับก็จะมีอยู่แปดแผ่นนะครับอ้าวมีอะไรบ้างนะครับหลักฐานอื่นๆนะครับเอามาดูนะครับอ้าวแผ่นที่หนึ่งนะครับก็เป็นคู่มือวยี่สิบเอ็ดนะครับที่ระบุเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพผู้เรียนนะครับอ้าวแผ่นต่อไปนะครับก็เป็นเกียรติบัตรต่างๆนะครับอ่า ก็ไม่ต้องไล่ให้ทุกท่านดูนะครับก็เป็นใบประกาศที่มันเกี่ยวข้องกับแฟ้มนี้นะครับคุณภาพผู้เรียนนะครับผมก็ไปทำแล้วก็เอามาใส่แฟ้มนี้ถือว่าเป็นการตกแต่งแฟ้มนะครับแต่ไม่ได้เอาไปใส่ในวทสองนะครับอ้าวจบนะครับแฟ้มที่ห้านะครับแฟ้มแรกนะครับทีนี้เราไปดูวทสองกันนะครับวทสองของผมผมก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับอันนี้ผมก็พูดไปแล้วนะครับวทสองแบ่งปันไปแล้วนะครับในคลิปก่อนๆนะครับมาดูวทสองของแฟ้มนี้บ้างนะครับนี่นะครับก็จะเป็นคุณภาพผู้เรียนนะครับเอาไปดูไฟล์กันก่อนนะครับนี่นะครับไฟล์มีแค่แผ่นเดียวนะครับนี่นะครับเขาบอกว่ากระดาษสีฟ้านะครับครับไฟล์เมื่อกี้ก็คือกระดาษแผ่นนี้นั่นเองนะครับก็จะเป็นที่คั่นนะครับของแฟ้มที่ห้านั่นเองนะครับนี่คุณภาพผู้เรียนนะครับเปิดไปนะครับ ซึ่งผมนำเอกสารมาแนบเจ็ดแผ่นนะครับตรงกับแฟ้มเลยนะครับซึ่งผมก็จะไม่อธิบายซ้ำนะครับว่าแต่ละหน้ามันคืออะไรนะครับผมก็จะนับหน้าไปเลยนะครับอ้าวมาดูนะครับแฟ้มที่ห้ามีอยู่เจ็ดแผ่นนะครับอ้าวนับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเห็นไหมครับจบแล้วนะครับวทสองที่ผมเอามาแนบ ในวทสองของแฟ้มที่ห้านะครับมีแค่เจ็ดแผ่นนะครับนี่นะครับต่อไปก็จะเป็นแฟ้มที่หกนะครับอ่าก็จะเป็นส่วนนี้นะครับเอามาดูแฟ้มที่หกต่อกันเลยนะครับแฟ้มที่หกก็เกี่ยวกับสร้างและการพัฒนาสื่อนะครับอ่ามาดูไล่ไปทีละอย่างเลยนะครับอันนี้ก็คือปกนอกนะครับอันนี้ก็คือปกในนะครับ อันนี้ก็คือรายงานแบบรายงานนะครับเอาไปดูแบบรายงานในไฟล์แป๊บหนึ่งนะครับนี่นะครับนี่ก็คือไฟล์ทั้งหมดของแฟ้มที่หกนะครับแบบรายงานก็จะอยู่หมายเลขสามเช่นกันนะครับ เอามาดูแบบรายงานนะครับแบบรายงานผมก็จะระบุเหมือนแฟ้มที่ห้าเลยนะครับว่าเอกสารอ้างอิงผมเอาอะไรมาอ้างอิงบ้างนะครับซึ่งข้อกำหนดระดับคุณภาพของแฟ้มนี้นะครับมีสามข้อนะครับไม่เหมือนแฟ้มที่ห้านะครับมีแค่ข้อเดียวนะครับมาดูนะครับข้อที่หนึ่งผมก็ระบุเลยนะครับว่าผมนำเอกสารมาอ้างอิงหนึ่งชุดนะครับข้อที่สองก็นำมาหนึ่งชุดนะครับแล้วก็ข้อที่สามก็นำมาหนึ่งชุดนะครับซึ่งเอกสารที่ผมนำมาอ้างอิงนะครับถ้าท่านอยากได้นะครับท่านต้องไปดูใน อี พี ที่ห้าสิบแปดนะครับผมก็จะไล่เรียงเอกสารนะครับว่าท่านสามารถไปดาวน์โหลดใน อี พี ไหนได้บ้างนะครับซึ่งเป็น อี พี สรุปนะครับของแฟ้มนี้นะครับท่านก็ไปดูนะครับ อี พี ที่ห้าสิบแปดนะครับอ้าวผ่านนะครับเอาแบบรายงานก็ผ่านนะครับผมก็ได้เปิดไฟล์ให้ทุกท่านดูแล้วนะครับอ้าวหน้าต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นความหมายของแฟ้มนี้นะครับแฟ้มที่หกนะครับการสร้างและพัฒนาสื่อนะครับอ้าวหน้าต่อไปนะครับก็เป็นที่คั่นที่บอกว่าการสร้างและพัฒนาสื่อนะครับอ้าวหน้าต่อไปนะครับ ระดับคุณภาพนะครับอ้าวหน้าต่อไปนะครับก็เป็นที่ขั้นที่เขียนว่าหลักฐานร่องรอยประกอบการประเมินนะครับอ้าวหน้าต่อไปนะครับหน้านี้ก็เป็นข้อกำหนดระดับคุณภาพข้อที่หนึ่งของแฟ้มนี้นะครับเขาก็ระบุไว้ว่าสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้นะครับอ้าวอ่านแค่นี้นะครับเอกสารที่ผมนำมาอ้างอิงมีอยู่สามแผ่นนะครับอ้าวดูนะครับอ้าวแผ่นที่หนึ่งนะครับหน้านี้ก็คือรายงานการปฏิบัติหน้าที่ที่ผมผลิตสื่อนะครับผมก็ส่งท่านผู้อำนวยการท่านผู้อำนวยการก็จะรับรองให้นะครับแผ่นต่อไปนะครับหน้านี้ก็เป็นรายละเอียดของการผลิตสื่อนะครับว่าสื่อชนิดนี้ผลิตเมื่อไหร่นะครับนำไปใช้ในภาคเรียนที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็คือนำไปใช้ภาคเรียนที่หนึ่งนะครับประโยชน์ที่ได้รับนะครับที่เด็กจะได้รับคืออะไรนะครับอันนี้ก็คือรายละเอียดของสื่อของภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ แผ่นต่อไปนะครับก็เป็นของภาคเรียนที่สองนะครับก็เป็นรายละเอียดที่ผมผลิตสื่อในภาคเรียนที่สองนะครับอ้าวแผ่นต่อไปอ้าวหมดแล้วนะครับมีแค่สามแผ่นนะครับข้อกำหนดระดับคุณภาพข้อที่หนึ่งนะครับต่อมาเป็นข้อกำหนดระดับคุณภาพข้อที่สองของแฟ้มนี้นะครับก็บอกว่ามีการประเมินผลการใช้สื่อนะครับแน่นอนก็ต้องเป็นแบบประเมินนะครับเอกสารที่ผมนำมาอ้างอิงในข้อกำหนดระดับคุณภาพข้อนี้นะครับมีอยู่สี่แผ่นนะครับเอาไปดูกันนะครับ แผ่นนี้ก็เป็นแบบประเมินสื่อนะครับก็จะเป็น checklist นะครับท่านผู้อำนวยการก็จะประเมินสื่ออันนี้ก็เป็นของภาคเรียนที่หนึ่งนะครับแผ่นนี้ก็จะเป็นแผ่นที่สองของแบบประเมินสื่อของภาคเรียนที่หนึ่งนะครับแผ่นนี้ก็เป็นแบบประเมินสื่อนะครับของภาคเรียนที่สองนะครับ ส่วนแผ่นนี้ก็เป็นแผ่นที่สองของการประเมินสื่อภาคเรียนที่สองนะครับซึ่งประเมินโดยท่านผู้อำนวยการนะครับจบไปนะครับแบบประเมินสื่อสี่แผ่นนะครับทีนี้มาดูข้อกำหนดระดับคุณภาพข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามก็บอกว่าซึ่งเขาระบุว่าสามารถนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษาแหล่งเรียนรู้ไปปรับประยุกต์ใช้ในสถานศึกษาที่มีบริบทใกล้เคียงกันนะครับเอกสารที่ผมนำมาอ้างอิงมีแค่สามแผ่นนะครับอ้าวเปิดดูสามแผ่นมีอะไรบ้างนะครับแผ่นนี้ก็เป็นรายงานการปฏิบัติหน้าที่นะครับในการนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ไปใช้ในสถานศึกษาที่มีบริบทใกล้เคียงกันนะครับแผ่นต่อไปนะครับก็เป็นหลักฐานร่องรอยจากรายงานชุดนี้นะครับอันนี้ก็เป็นหลักฐานและร่องรอยจากรายงานชุดนี้นะครับ จบแล้วนะครับมีแค่สามแผ่นนะครับจากนั้นก็หลักฐานร่องรอยอื่นๆนะครับมีอะไรบ้างนะครับมาดูกันนะครับมีทั้งหมดสี่แผ่นนั่นเองนะครับมาดูมีอะไรบ้างนี่ก็คือคู่มือนะครับรายละเอียดนะครับมีอยู่สองแผ่นนะครับซึ่งเกี่ยวกับแฟ้มที่หกนั่นเองเกี่ยวกับการผลิตสื่อต่างๆนะครับ จากนั้นก็จะเป็นใบประกาศสองใบนะครับ ใบประกาศเกี่ยวกับอะไรนะครับ อันนี้ก็บอกว่าได้ร่วมเป็นวิทยากรในการจัดอบรมการทำสื่อสามมิติ ก็คือเกี่ยวกับการผลิตสื่อนั่นเองนะครับ แผ่นต่อไปอ้าวดูอีกแผ่นก็ได้นะครับ เพราะว่ามีแค่สองแผ่นนะครับ อันนี้ก็บอกว่าผ่านการทดสอบความรู้ออนไลน์หัวข้อความรู้เกี่ยวกับการดำเนินงานสื่อการเรียนการสอนเห็นไหมครับ ผมก็มีแค่สองใบแค่นี้นะครับ ในปีการศึกษา หกสิบสาม นะครับ ก็นำมาตกแต่งแฟ้มนะครับ เวลาประเมินนะครับ คณะกรรมการก็จะดูอย่างน้อยมันก็จะมีใบประกาศในแฟ้มนะครับอ้าวจบไปนะครับ แฟ้มที่หกนะครับทีนี้ผมก็จะเอามาใส่ในวทสองนะครับ มานับเอกสารก่อนนะครับ ก่อนจะไปดูในวทสองนะครับ ข้อที่หนึ่งมีเอกสารอยู่สามแผ่นนะครับ ข้อที่สองก็มีอยู่สี่แผ่นนะครับ รวมเป็นเจ็ดแผ่นแล้วนะครับ แล้วก็ข้อที่สามอีกสามแผ่นนะครับ ก็รวมเป็นสิบแผ่นนะครับ อ้าวมาดูในวทสองกันบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ขั้นของแฟ้มที่หกเลยนะครับ หรือตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ อ่ามีทั้งหมดอยู่สิบแผ่นนะครับ อ่าเรามานับดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เห็นไหมครับ แค่นี้นะครับ ผมเอามาแนบนะครับ นี่ สิบ แผ่นนะครับ ก็จะเป็นอของแฟ้มนี้นะครับ แฟ้มที่หกนะครับ อ้าว ต่อไปก็จะเป็นแฟ้มที่เจ็ดนะครับ ก่อนจะมาดูในวทสอง เราไปดูในแฟ้มก่อนนะครับ เอามาดูแฟ้มที่เจ็ดนะครับ อันนี้ก็คือปกนอกนะครับ อันนี้ก็คือปกในนะครับ จากนั้นก็เป็นแบบรายงานนะครับ หน้านี้ก็คือแบบสรุปรายงานนะครับผมก็ขออนุญาตไม่เปิดไฟล์นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับในแฟ้มที่เจ็ดนะครับ ผมก็สรุปไว้ที่ อี พี ที่ห้าสิบเก้านะครับ ถ้าท่านอยากได้ไฟล์นะครับ หรืออยากจะไปศึกษาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อยู่ใน อี พี ที่ห้าสิบเก้านะครับ แผ่นต่อไปนะครับก็คือความหมายของการวัดและประเมินผลนะครับ นั่นก็คือแฟ้มที่เจ็ดนั่นเองนะครับแผ่นต่อไปนะครับก็เป็นที่ขั้นที่บอกว่าการวัดและประเมินผลการเรียนรู้นั่นเองนะครับแผ่นต่อไปนะครับก็เป็นระดับคุณภาพนะครับก็คือระดับสามนะครับมีอยู่สี่ข้อนะครับของคศสามนั่นเองนะครับแผ่นต่อไปนะครับก็เป็นที่ขั้นก็บอกว่าหลักฐานร่องรอยประกอบการประเมินนะครับแผ่นต่อไปก็เป็นข้อกำหนดระดับคุณภาพข้อที่หนึ่งนะครับอ้าวมีอะไรบ้างนะครับข้อนี้นะครับเขาก็ระบุว่าสร้างและพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลายและเหมาะสมนะครับเอกสารที่ผมนำมาอ้างอิงมีทั้งหมดหกแผ่นนะครับอ้าวไปดูกันนะครับอ้าวแผ่นที่หนึ่งคืออะไรนะครับนั่นก็คือรายงานการปฏิบัติหน้าที่ในการสร้างและพัฒนาเครื่องมือวัดผลและประเมินผลนั่นเองนะครับอ้าวแผ่นที่สองนะครับก็เป็นข้อสอบนะครับข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษของผมนั่นเองก็คือเครื่องมือวัดผลนั่นเองนะครับข้อสอบก็คือเครื่องมือวัดผลนะครับนี่นะครับก็เป็นข้อสอบนะครับ ข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษนะครับสามแผ่นเอาแผ่นที่สี่นะครับแผ่นนี้ก็คือรายงานการสร้างและพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลภาคเรียนที่สองนะครับสามแผ่นเมื่อกี้นะครับก็เป็นของภาคเรียนที่หนึ่งนะครับแต่อันนี้ก็เป็นของภาคเรียนที่สองนั่นเองนะครับเอาไปดูกันนะครับก็เป็นข้อสอบนะครับ ข้อสอบเหมือนเดิมนะครับข้อสอบเหมือนเดิมของภาคเรียนที่สองอ้าวจบแล้วนะครับข้อสรุปก็เป็นข้อสอบนั่นเองนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับต่อมาเป็นข้อกำหนดระดับคุณภาพข้อที่สองนะครับเขาบอกว่ามีการประเมินตามสภาพจริงนะครับเอกสารที่ผมนำมาอ้างอิงมีห้าแผ่นเอามีอะไรบ้างเอาไปดูกันนะครับหนึ่งนะครับแบบรายงานการปฏิบัติหน้าที่การประเมินการคัดกรองการอ่านและการเขียนนะครับภาคเรียนที่หนึ่งนะครับแผ่นต่อไปนะครับก็เป็นสรุปผลคะแนนนะครับที่อ่านคัดกรองนักเรียนนั่นเองนะครับอ้าวแผ่นต่อไปนะครับมีอะไรอีกนะครับเอาแผ่นนี้นะครับก็เป็นการประเมินการคัดกรองนั่นเองนะครับก็เป็นครั้งที่สองนะครับตามที่เราทราบกันนะครับการประเมินการคัดกรองการอ่านนะครับมีหลายรอบมากนะครับอันนี้ก็คือครั้งที่สองนะครับอ่าอันนี้ก็ ผลคะแนนนะครับจากการประเมินการคัดกรองนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสรุปนะครับอ่าสรุปการคัดกรองของครั้งที่สองนะครับอ่าผมก็เอามาใส่ด้วยนะครับคล้ายๆว่าครั้งที่หนึ่งมันมีไม่เยอะนะครับแต่ครั้งที่สองก็มีอยู่สามแผ่นนะครับก็สรุปเป็นห้าแผ่นนะครับจบแล้วนะครับของข้อกำหนดระดับคุณภาพข้อที่สองนะครับมีห้าแผ่นนะครับทีนี้มาดูข้อกำหนดระดับคุณภาพข้อที่สามบ้างนะครับอันนี้ก็คือข้อกำหนดระดับคุณภาพข้อที่สามนะครับเขาก็บอกว่ามีการประเมินคุณภาพเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้นะครับซึ่งเอกสารที่ผมเอามาแนบนะครับมีทั้งหมดห้าแผ่นนั่นเองนะครับเอาไปดูกันนะครับห้าแผ่นมีอะไรบ้างนะครับอ้าวแผ่นที่หนึ่งนะครับก็เป็นแบบรายงานประเมินคุณภาพเครื่องมือวัดและประเมินผลภาคเรียนที่หนึ่งนั่นเองนะครับมีอะไรบ้างเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นแบบประเมิน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนประเมินข้อสอบนั่นเองนะครับก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับสามท่านนะครับก็จะประเมินข้อสอบนั่นเองว่าข้อนี้นะครับดีไม่ดีอย่างไรนะครับผ่านหรือไม่ผ่านนะครับก็จะเป็นการประเมินคุณภาพเครื่องมือวัดนั่นเองหรือประเมินข้อสอบของเราที่เราทำนั่นเองนะครับแผ่นต่อไปก็เป็นแผ่นที่สองของแบบฟอร์มการประเมินเครื่องมือวัดนะครับเอาแผ่นต่อไปนะครับแผ่นนี้ก็เป็นรายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับภาคเรียนที่หนึ่งนั่นเองนะครับ เมื่อสอบเสร็จนะครับก็จะเป็นคะแนนของเด็กนะครับเด็กสอบได้กี่คะแนนนะครับก็เป็นผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาคเรียนที่หนึ่งนะครับภาคเรียนที่สองผมก็ไม่ได้เอามาใส่นะครับเอาแค่ภาคเรียนที่หนึ่งมาใส่นะครับก็จะเป็นหลักฐานร่องรอยว่ามีการประเมินเครื่องมือจากผู้เชี่ยวชาญนะครับนั่นก็คือข้อสอบนั่นเองนะครับเอาผ่านนะครับต่อมา ข้อกำหนดระดับคุณภาพข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่ก็บอกว่าให้คำแนะนำด้านการวัดและประเมินผลนะครับมีเอกสารที่ผมเอามาแนบมีแค่สองแผ่นนะครับเอามีอะไรบ้างนี่นะครับก็บอกว่ารายงานการปฏิบัติหน้าที่ในการให้คำแนะนำด้านการวัดและประเมินผลนั่นเองนะครับแผ่นต่อมาก็เป็นแผ่นที่สองของรายงานแผ่นนี้นะครับเกี่ยวกับการให้คำแนะนำเกี่ยวกับการวัดและประเมินผลนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับผมเป็นครูทะเบียนนะครับและก็จะเข้าใจเกี่ยวกับการวัดและประเมินผลก็จะสามารถแนะนำครูน้องๆนะครับที่มาใหม่ได้นะครับดังนั้นก็จะมีรายงานชุดนี้นะครับก็จะเอามาอ้างอิงในข้อกำหนดระดับคุณภาพข้อที่สี่ได้นะครับอ้าวหมดแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นร่องรอยหลักฐานอื่นๆนะครับที่ผมเอามาตกแต่งแฟ้มนะครับมีทั้งหมดสิบแผ่นด้วยกันนะครับเยอะมากเลยนะครับอ้าวมาดูนะครับมีอะไรบ้างนะครับอ้าวแผ่นที่หนึ่งนะครับก็เป็นอ่าคู่มือนั่นเองนะครับคู่มือที่เป็นรายละเอียดของแฟ้มนี้นะครับเกี่ยวกับการวัดและประเมินผลการเรียนรู้นะครับอ่ามีสองแผ่นนะครับ จากนั้นก็จะเป็นใบประกาศต่างๆที่ผมล่ามาที่ผมไปทำมาตามเฟซตามที่เขาแชร์กันนะครับอ่ายกตัวอย่างเช่นนะครับอันนี้ก็ผ่านการทดสอบความรู้หลักสูตรการปฏิบัติการวัดและประเมินผลการเรียนรู้เห็นไหมครับเกี่ยวกับการวัดและประเมินผลการเรียนรู้นั่นเองเอาเปิดให้ดูอีกสักแผ่นก็ได้นะครับได้ผ่านการทดสอบออนไลน์ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติการวัดและประเมินผลการเรียนรู้นะครับเอาแผ่นต่อไปคืออะไรผ่านการอบรมหลักสูตรแนวปฏิบัติการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ก็ก็เกี่ยวข้องกับการวัดและประเมินผลการเรียนรู้นั่นเองนะครับอ้าว มีประมาณแปดแผ่นนะครับอ่าแฟ้มนี้ก็ ทำได้เยอะพอสมควรนะครับอ้าวจบไปนะครับแฟ้มที่เจ็ดนะครับ ก่อนจะไปดูวทสองนะครับอ้าวเรามานับดูก่อนนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับข้อกำหนดระดับคุณภาพข้อที่หนึ่งนะครับผมนำเอกสารมาอ้างอิงหกแผ่นนะครับข้อที่สองก็ห้าแผ่นนะครับข้อที่สามก็ห้าแผ่นนะครับและก็ข้อที่สี่ สองแผ่นนะครับรวมทั้งสิ้นสิบแปดแผ่นนะครับเมื่อทราบจำนวนแผ่นแล้วเราไปดูในวทสองนะครับ นี่ก็คือที่คั่นของวทสองนะครับเกี่ยวกับแฟ้มที่เจ็ดนะครับหรือตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ นั่นเองนะครับการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อ้าวมาดูกันนะครับ ทั้งหมดมีสิบแปดแผ่นนะครับเอามานับกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด และ สิบแปด นะครับอ้าวหมดแล้วนะครับวทสองนะครับซึ่งต่อไปนะครับในคลิปต่อไปนะครับเราก็จะมาเจอกันอยู่ที่แฟ้มที่แปดนะครับนี่นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะจัดเต็มสามแฟ้มเหมือนคลิปนี้ได้หรือเปล่านะครับก็ดูสถานการณ์นะครับก็จะเกี่ยวกับการวิจัยนะครับงานวิจัยต่างๆนะครับก็จะหน้าที่สองร้อยสิบเจ็ดนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับในคลิปต่อไปใน อี พี ต่อไปนะครับครับนั่นก็คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับจัดเต็มเลยนะครับสามแฟ้มนะครับและก็นำไปแนบในวทสองของจริงของผมนะครับผมจะพยายามเร่งรีวิวแฟ้มทั้งสิบสามแฟ้มและก็วทสองให้จบในเดือนนี้ให้ได้นะครับเพราะวยี่สิบเอ็ดมันหมดอายุไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดือนกันยายนนี้เป็นเดือนของการเก็บตกนะครับเรียบเรียงเอกสารวทสองให้สมบูรณ์นะครับตามรูปแบบของกสจหรือเขตของเรานะครับเราต้องสู้ไปด้วยกันนะครับไฟล์ของคลิปนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้เช่นเดิมนะครับใต้คลิปนี้ภายในวันสองวันเช่นเดิมนะครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามช่องครูหนึ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากการทำงานจริงๆของผมนะครับที่ผมจะนำมาแชร์เล่าสู่ให้ทุกท่านฟังนะครับคลิปนี้ต้องไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอฝากทุกคนก่อนจากกันไป ให้ช่วยกดกระดิ่งและกดติดตามคอนเทนต์ดีๆ ได้ไม่มีวันพลาดแล้วเจอกัน